ครับวันนี้ Smile Bike มานำเสนอวิธีการตั้ง วีเบรค นะครับ รถที่เราประกอบเสร็จนะครับ บางครั้งจะเจออาการเบรกติดนะฮะ เบรก วีเบรค นะครับ ประกอบใส่ล้อเสร็จนะครับ วีเบรค จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ เรียก วีเบรค ใส่ล้อเสร็จเราก็ลองหมุนล้อดูครับว่าฟรีไหมฮะ อย่างนี้ฟรีนะฮะ แต่ว่าติด นี่นะฮะ เราหยุดปุ๊บติดฝั่งนี้ฮะ มันไม่ไหลลื่นนะครับ ลองกดเบรกดูนะครับ ดูนะฮะ เบรกข้างนี้จะติดกับขอบล้อนะครับ ดึงดึงข้างเดียวนะครับ ฮะ เวลาประกอบเสร็จถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับ ตั้งนะครับ วิธีตั้งใช้ นี่นะครับ ไขควง สี่แฉก หมุน หมุนที่นี่นะฮะ น็อต น็อตตัวนี้เป็นอ่าน็อตไว้ตั้ง ดึงเบรกเข้าดึงเบรกออก ฝั่งนี้ เบรกห่างอยู่แล้วนะครับ แต่ฝั่งนี้ติด ให้ คลายฝั่งนี้นะฮะ หมุนออกทวนเข็มนาฬิกานะครับ ให้เบรกมันเข้า นะครับ ขันเข้าไปเลยฮะ อันนี้คลายออกนะครับ อืม ฝั่งนี้เราก็ขันเข้าไปหน่อยหนึ่ง ฮะ ขันเข้าไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ลองเบรกดู อ่าตรงนี้ดึงสองฝั่งนะฮะ ง่ายไหมฮะ ลองหมุนล้อดูติดไหม อ่า ไม่ติดฮะ ทีนี้ไหลลื่นเลย ครับ V เบรกนะครับ ขันเข้าเพื่อดึงเบรกออก ขันออกเพื่อดึงเบรกเข้านะครับ ง่ายๆครับ ลองไปทำดูนะครับ เทปนี้ต้องขอขอบคุณลูกค้า Smile Bike ทุกท่านนะครับ ที่ไว้วางใจใช้บริการ Smile Bike นะครับ แล้วคราวหน้าเราจะนำเสนอวิธีการ ถอดจานนะครับ ในกรณีที่จานมีปัญหา ครับ สนใจจักรยาน TRINx นะครับ ทุกรุ่นนะครับ ติดต่อได้ที่ Smile Bike นะครับ ที่อยู่ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะครับ ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจใช้บริการของ Smile Bike นะครับ เทปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ